ในช่วงนี้ค่ะเราจะ เจาะจงไปเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับนักกีฬานะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยบางทีมันก็บาดเจ็บขึ้นได้เนอะพอเวลาพอเวลาเราออกกำลังกายหนักๆหรือจริงจังมากเกินไปนะคะงั้นก็ขอถามคุณหมอสิทธานค่ะหรือคุณหมอวัสพลก็ได้นะคะในส่วนใหญ่เนี่ยอาการบาดเจ็บของนักกีฬาเนี่ยที่คุณหมอเจอมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาจริงๆมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆฟกช้ำดำเขียวทั่วไปอันนั้นมันเกิดการบาดเจ็บกับพวกผิวหนังหรือว่าเนื้อเยื่ออ่อนแต่ว่าพอมันเริ่มรุนแรงขึ้นเนี่ยการบาดเจ็บของมันอาจจะเป็นพวกกล้ามเนื้อฉีกขาดเส้นเอ็นฉีกขาดอันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินละแต่ถ้าเกิดรุนแรงขึ้นอีกเนี่ยมันไม่ได้เจอบ่อยนักแต่มันก็เจอได้เนาะคือการบาดเจ็บของพวกโครงสร้างเช่นกระดูกหักหรือข้อเคลื่อนข้อหลุดเนี่ยครับมันมีค่อนข้างหลากหลายเลยในการบาดเจ็บครับ
ค่ะ โอ้โหแล้วถ้าแบบนี้ถ้าเกิดการบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ฮัลโหลฮัลโหลก็ถ้าเกิดการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะครับอันดับแรกที่เราแนะนำก็คือให้เราหยุดเล่นนะครับก็อย่าฝืนเล่นต่อเพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมีหลักการจำง่ายๆนะครับเป็นคำภาษาอังกฤษคำว่า price คือ P R I C E ครับเป็นตัวย่อ
โอ้ การเจ็บป่วยนี่แบบมีราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมคะหมอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อักษรย่อคือ price นะคะค่ะ
ครับ ก็คือย่อมาจากว่าตัว P ตัวแรกคือ protect ก็คือปกป้องส่วนที่บาดเจ็บนะครับเราอาจจะใช้อุปกรณ์มาพยุงส่วนที่บาดเจ็บนั้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็
Protect ค่ะ ค่ะ
R ก็คือ rest ก็คือพักการใช้งานก่อนนะครับ
ค่ะ
I คือ ice ก็คือการใช้น้ำแข็งประคบเย็น
ค่ะ อ่า
นะครับเพื่อลดการบวมแล้วก็ลดการอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็ C คือ compress
ค่ะ
คือเอาผ้ามาพันรัดเอาไว้เพื่อว่าให้ลดบวมนะครับแล้วก็ตัว E คือ elevate คือยกสูงยกตำแหน่งที่บาดเจ็บให้สูงกว่าหัวใจก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
ลดอาการบวมและการอักเสบได้นะครับแล้วก็พอเราปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วถ้าการบาดเจ็บรุนแรงก็แนะนำให้มาประเมินโดยแพทย์ต่อไปครับ
ค่ะโอ้โห ทีนี้เราก็ได้ฟังคำตอบแล้วนะคะ price มีราคาที่ต้องจ่ายนะคะเวลาออกกำลังกายบาดเจ็บขึ้นมาอ่ะแล้วทีนี้เวลาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะต้องประคบร้อนหรือประคบเย็นก่อนคะ
ครับก็คำถามนี้โดนโดนถามประจำเลยครับแล้วก็มีคนเขา
ค่ะใช่ใช่เพราะว่า
มีคนเข้าใจผิด
สับสนใช่ค่ะ
เข้าใจผิดเยอะพอสมควรซึ่งจริงๆว่าเนี่ยเวลาเราบาดเจ็บมาเนี่ยเขามีคำแนะนำว่ามันควรจะประคบเย็นก่อนในช่วง
ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรก สาเหตุที่ว่าต้องประคบเย็นเนี่ยเนื่องจากว่าเวลามันเกิดการบาดเจ็บเนี่ย หลอดเลือดมันจะขยายตัวตรงนั้นแล้วก็ทำให้เลือดยิ่งมาเลี้ยงเยอะขึ้นพอเลือดมันมาเลี้ยงเยอะขึ้นแทนที่มันจะดีมันเกิดสารอักเสบเข้ามาเต็มเลยมันเลยยิ่งแย่ยิ่งอักเสบมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
ฉะนั้นเนี่ยการประคบเย็นจะมีบทบาทก็คือว่าทำให้หลอดเลือดตรงนั้นมันหดตัวก่อน
ค่ะ
ลดเลือดที่มาเลี้ยงตรงบริเวณโซนนั้นแล้วก็ทำให้การอักเสบมันลดลงนะครับอันนี้คือแนะนำ
อ่า
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกประคบเย็น
ค่ะ ประคบเย็นหลังจากนั้นก็ประคบ
อาจจะอุ่นสลับเย็นนะครับ
อุ่นสลับเย็นอ่าค่ะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติอยู่ในระหว่างการแข่งขันล่ะคะ บาดเจ็บแต่ต้องต่อต้องไปต่อละคะคุณหมอต้องทำยังไงคะ ไปอันแรกควรหยุดใช่ไหมคะควรพอ
ผมเหรอ
ควรต้องหยุดนะคะเราไม่ควรจะฝืน
ได้ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยควรลองหยุดหยุดก่อนครับลองประเมินความการบาดเจ็บของเราก่อนเช่นเอ๊ะมันมันมีอะไรผิดรูปไหมมันมีการบวมขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดหรือมีรอยช้ำอะไรขึ้นมาไหมนะครับถ้าเกิดว่าโอเคสมมติว่าบาดเจ็บที่ขาคุณลองยืนดูลองลดน้ำหนักดูถ้ามันยังพอลดน้ำหนักได้ เอออาจจะยังพอกลับไปเล่นได้แต่ถ้าลองลงน้ำหนักเลยมันไม่สามารถลงได้แล้วผมว่ามันมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าคุณจะต้องไปโรงพยาบาลนะ
ค่ะโอเคค่ะอาการแบบไหนคะที่ต้องพบแพทย์ไม่สามารถปฐมพยาบาลแล้วไปเล่นต่อได้อ่ะ
ครับก็ถ้าอาการบาดเจ็บรุนแรงที่เราจะต้องไปพบแพทย์ทันทีไม่สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนได้เนี่ยก็อาจจะเป็นพวกการบาดเจ็บที่มันรุนแรงมีอาการบวมมากหรือว่าเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหว ร่างกายส่วนนั้นได้เลยหรือว่าเดินลงน้ำหนักไม่ได้อย่างที่คุณหมอติดทานบอกเนี่ยก็แนะนำว่ามันอาจจะเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงต้องไปพบแพทย์ก่อนนะครับหรือว่าอาการบาดเจ็บที่มันผิดรูปชัดเจนหรือว่ามีการ หลุดของข้อใช่ครับเห็นได้ชัดเลยอย่างเงี้ยก็แน่นอนอันนี้ก็ควรจะต้องไปพบแพทย์อย่าไปฝืนใช้งานต่อครับผมหรือว่ามีบาดแผลบาดแผลเปิดที่มันมีเลือดออกเยอะๆหรือมีสิ่งแปลกปลอมอันนี้ก็แนะนำว่าต้องมาโรงพยาบาลทันทีครับผม
กระดูกหักกระดูกอ่า ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอ่ะแล้วก๊อฟขอถามส่วนตัวในฐานะที่ก๊อฟก็ออกกำลังกายชอบปั่นจักรยานถ้าสมมุติก๊อฟเกิดอุบัติเหตุ ไหหักไหปลาร้าหักแต่ก๊อฟยังต้องแข่งขันต่อก็ควรทำยังไงดีคะหมอ แล้วมันต้องไปต่อค่ะคือแบบอยู่ในทุรกันดารมากเลย
คือ ทุกอย่าง
ผมผมว่าไม่ได้ครับ
ทุก จริงๆทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายครับผมใช้คำนี้คือเพราะว่าคุณเล่นได้นะแต่ปัญหาคือการบาดเจ็บของคุณอาจจะรุนแรงขึ้นสิ่งที่สมมติกระดูกไหปลาร้ามันมันเคลื่อนมันอาจจะเคลื่อนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นมันก็จะมีผลตามมาในระยะยาวแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับคือในในอีกมุมหนึ่งของนักกีฬาเนี่ย มันบางบางอย่างของการแข่งขันมันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อหลายๆปีของเขานะครับก็ก็อาจจะต้องทางทีมแพทย์ที่อยู่ข้างสนามอาจจะต้องประเมินดีๆว่ามันมันยังสามารถไปต่อได้ไหมหรือจริงมันจะทำให้เกิดระยะยาวครับ
ค่ะ อ่ะแล้วถ้าสมมุติมันหักมาแล้วเทคโนโลยีในการรักษาอาการบาดเจ็บของนักกีฬาล่ะคะตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้างคะ
ผมขออนุญาตตอบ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 ต่อก็คือจริงๆปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีหลากหลายแล้วครับทุกท่านน่าจะเคยเห็นจากทั้ง
ค่ะ
ทางช่องทางหลายๆสื่อก็คือมีตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยเนี่ยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ การตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กนะครับนะก็ในทุกโรงพยาบาลมีหมดทางโรงพยาบาลเราก็มีนะครับแล้วก็ส่วนการรักษาเนี่ยมีตั้งแต่การทำกายภาพนะครับนะใช้เครื่องอัลตราซาวด์เลเซอร์ shock wave หรือกระทั่งการเข้า chamber ประคบเย็นนะครับนะแล้วก็รวมกระทั่งการผ่าตัดสองกล้องในปัจจุบันนี้ใช้การผ่าตัดที่เป็นแผลเล็กในการรักษาการบาดเจ็บจากกีฬาหลากหลายแล้วครับ
อืมค่ะแล้วมันมีอีกหนึ่งอาการค่ะที่นักกีฬาเป็นกันเยอะเลยคืออาการปวดข้อมือ ต้องขอถามคุณหมอเติมพงษ์ค่ะ เนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยเชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมข้อมือส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกีฬากีฬาอะไรคะ
จริงๆมันเกิดได้ทุกกีฬาที่ใช้แขน แต่ที่เจอกันบ่อยๆก็คือกีฬาที่ต้องสะบัดข้อมือเยอะๆหรือว่าเกิดจากการล้มครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือที่เจอบ่อยๆก็คือพวกนักกีฬาแบดมินตันหรือว่าตีกอล์ฟที่ต้องที่ต้องสะบัดข้อมือ
อ่า ที่ใช้ข้อมือค่ะ
ใช่ครับอ่าหรืออันที่สองก็คือการล้มที่ ที่ผิดท่าทาง
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพเขาจะล้มเป็นอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยเจ็บแต่ถ้า มือสมัครเล่นวิ่งแล้วล้มหรือว่าล้มแล้วเราไม่ได้ม้วนตัวแบบที่อย่างอย่างอย่างฝึกมาอย่างนักวอลเลย์บอลเนี่ยครับก็จะมีเส้นเอ็นข้อมือฉีกขาดได้หรือว่าเป็นหมอนรองข้อมือมันฉีกขาด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็จะเจอบ่อยที่ที่มาด้วยอาการปวดข้อมือซึ่ง บางทีคิดว่าเป็นแค่ ข้อมือซ้น
อ่า
หรือบางคนคิดว่าข้อเคล็ดธรรมดา
ค่ะ
แล้วไม่ได้ตรวจ
ค่ะ
ก็ก็จะทำให้ ทำให้การรักษาช้าลงไปด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วพอรักษาช้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันนำไปสู่สาเหตุอาการอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
มันจะทำนำไปสู่เรื่องข้อมือเสื่อม แล้วก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อในมือมันลีบลงแล้วก็การใช้งานมือเราจะไม่เหมือนเดิมส่วนใหญ่อาการพวกนี้มักจะเจอในนักกีฬาที่
ค่ะ
ที่เขายังเล่นกีฬาอยู่เช่น
ค่ะ
ถ้าเขายังอยากกลับไป weight training อยากกลับไปเล่นแบดมินตันอยากกลับไปตีกอล์ฟอยากกลับไปตีวอลเลย์เหมือนเดิม
ค่ะ
เขาก็ควรจะต้องรักษาครับ
อ่าก็ควรจะที่จะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วมีวิธีการรักษายังไงคะสำหรับข้อมือเพราะว่าเราใช้ทั้งออกกำลังกายหยิบจับในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆถ้าเกิดเป็นหมอนรองข้อมือหรือว่าเอ็นข้อมือฉีกขาดเนี่ย การรักษาส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็เรามีการรักษาแบบ ผ่าตัดส่องกล้อง ถ้าถ้าการบาดเจ็บไม่มากเพราะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากไม่ได้รุนแรงแต่ถ้ารุนแรง หรือว่าเป็นมานานแล้วไม่ได้รักษาเนี่ยอาจจะต้องเปิดแผล
ค่ะ
ซึ่งการฟื้นตัวของการผ่าตัดส่องกล้องมันก็เร็วกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าต้องเปิดแผลถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่การฟื้นตัวอาจจะช้ากว่าซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพอะยังไงยังไงเราเจอเร็วรักษาเร็วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่อันที่อันที่เรากังวลก็คือนักกีฬาสมัครเล่นบางทีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองบาดเจ็บจริง
ค่ะ ใช
แล้วก็จะไม่มา
่ อ่า
ใช่อย่างคุณก๊อฟเล่น
เล่นทุกอย่างเลยค่ะหมอเล่นทุกอย่างเลยค่ะหนูก็แบบเออเอ้ยต้องมาหาหมอหรือยังเนี่ยบางทีฟังเยอะๆก็รู้สึกแบบป่วยขึ้นมานิดๆเลย
อ่าเล่นทุกอย่างโอเค ซึ่ง จริงๆผมว่า จักจักรยานเนี่ย จักรยานก็เจอบ่อยนะครับคือเวลาล้มจักรยานแล้วบางทีมือมันไถลไปครับ
ใช่ค่ะ ใช่มือไถลใช้มือในการรับน้ำหนักอะไรแบบนี้บางทีเราก็เออต้นธรรมดาหรือเปล่าแต่บางทีตอนเนี้ยบิดก็มีเสียง
อ่าพวกนี้ต้องระวัง
<laughs> ต้องต้องปรึกษาแล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าถ้ามีเสียงมันเป็นอาการแรกๆแต่ต้องมาตรวจครับเพราะบางทีเสียงมันมาจากข้อหลวมไม่ได้เกิดจากโรคจริงๆก็มีเพราะบางคนอย่างอย่างในผู้หญิงมักจะมีข้อหลวมมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ซึ่งเราตรวจเจอได้ซึ่งบางทีเสียงอาจจะไม่ได้บอกโรค เป็นแค่สิ่งที่ตรวจเจอแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคเสมอไป
ค่ะโอเคค่ะต่อไปขอถามคุณหมอวัชพลหน่อยค่ะว่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราค่ะไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีการรักษาที่มีคุณภาพเท่านั้นเราไม่จบแค่การรักษาแต่ยังดูแลต่อเนื่องไปถึงการฟื้นฟูหลังการรักษาหรือการผ่าตัดด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็นอกจากทางกระดูกและข้อของเราเองนะครับ นอกจากการที่ผ่าตัดหรือว่าการรักษาเนี่ยเรายังมีการฟื้นฟูโดยเรามีหน่วยของทางกายภาพนะครับ มีคลินิกการฟื้นฟูการบาดเจ็บหลังจากการเล่นกีฬาเนี่ยครับก็สามารถที่จะดูแลคนไข้ทั้งที่เป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นผู้ป่วยทั่วไปที่บาดเจ็บเนี่ยสามารถฟื้นฟูต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในทางทีมนักกายภาพที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายที่จะทำให้ช่วยเหลือให้ฟื้นฟูกลับมาได้ครับก็ใช้บริการได้ครับ
อ๋อ ค่ะเรียกว่าไม่ได้มีแค่หลังออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายก็มีด้วยใช่ไหมคะเป็นการตรวจวินิจฉัยแบบไหนคะคุณหมอ
ก็นอกเหนือไปจากเรื่องของการกายภาพหลังออกกำลังกายนะครับเราก็สามารถประสานกับทางโรงเรียนวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพนะครับของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เอง ซึ่งเขามีเครื่องตรวจประเมินการทำงานของข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าการเคลื่อนไหวของเราเนี่ยเป็นยังไง ก็สามารถที่จะวางแผนการออกกำลังกาย
อืม
หรือว่าการพัฒนาร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ
โหถือว่าเป็นบริการที่ครบวงจรเลยนะคะอ่ะมาถามกัปตันกิฟต์กันบ้างค่ะพี่กิฟต์คะเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติเนี่ยฝึกซ้อมอย่างหนักแน่นอนอยู่แล้วต้องเคยบาดเจ็บแน่นอนค่ะวันนี้พี่กิฟต์อยากให้พี่กิฟต์แชร์ประสบการณ์หน่อยการเป็นนักกีฬาต้องซ้อมยังไงแล้วมันบาดเจ็บแล้วมีวิธีการรักษายังไงคะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านก่อนเลยนะคะ อย่างตัวกิฟเองกิฟก็ อยากมาแชร์ว่า จริงๆผ่านการบาดเจ็บมาเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าเอาเป็นว่าหนักๆที่สุดในชีวิตนะคะ ก็เคยบาดเจ็บที่เข่าทั้งสองข้าง
อ่า
ข้างหนึ่งเป็นหมอนรองกระดูกฉีกค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นเอ็นรอบเข่ายืด
โอ้
ตั้งแต่สมัยที่
โอ้
ยังยังอยู่มัธยมค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดจากอุบัติเหตุการแข่งขันนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็คือกระโดดตบแล้วก็ลงมาที่พื้น landing ไม่สมบูรณ์
อ่าใช้เข่าลง
ก็คือเหมือน เหมือน ลงข้างเดียว
ค่ะ
ปกติวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าจะ save การบาดเจ็บต้องกระโดดสองขาลงสองขาพร้อมกันแต่ว่าลูกนั้นมันเป็นลูกชี้ชี้วัด
ค่ะ อ่า
ถ้าชนะได้ชนะเลย
ลุก อืม ค่ะ
เราก็เป็นคนเกินร้อย
อ่ะ
ก็ตบได้แต้มเพื่อนๆไปดีใจแต่เราอะกองอยู่ที่พื้นใช่
ทุ่มสุดตัว ค่ะเรา ค่ะ อ๋อ
ก็บาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องพักสมัยนู้นนะคะ ย้อนกลับไปประมาณยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โหการแพทย์นวัตกรรมการรักษายัง
ก็ยังไม่ได้พัฒนาเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
เราก็ พักการเล่นไปหนึ่งปีค่ะ
โหใช้เวลาพักฟื้นปีหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ยังไม่ได้เข้าแคมป์ทีมชาติตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องการดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะต้องไปรักษาหมอเฉพาะทางอะไรยังไง
อ่า
ก็ไปตรวจโรงพยาบาลแบบใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ลองพักก่อน
ค่ะ
เราก็พักก็พักจนกลับมาเล่นเองได้
ค่ะ อ่า
โดยที่ไม่ได้รักษา
ค่ะ
จนจนปล่อยให้มันเรื้อรังจน เราก็เล่นแบบไม่ใช้เข่าข้างซ้าย ก็คือใช้การกระโดด
อ๋อ ข้างขวาไปถ่ายน้ำหนักทางนี้
ข้างขวา ลงข้างขวาใช่ค่ะ จนจนโดนเรียกเข้ามาติดทีมชาติ
ค่ะ
เราก็มาเล่นให้ในนามทีมชาติ
ค่ะ
แล้วก็มาบาดเจ็บข้างขวาอีกครั้งหนึ่งเพราะด้วยความที่เรา
ใช่ ใช้ขาข้างเดียวอ่า
ไม่ใช้ข้างซ้ายใช่ค่ะ แล้วหลังจากเจ็บของทีมชาติก็เลยไปตรวจที่ศิริราชตอนนั้นนะคะสมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ
ศิริราชก็จะเป็นแบบที่รู้จักอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เลย ได้ทราบว่าเรายังมีปัญหาทั้งสองข้าง
ค่ะ
ก็เลยได้ได้รักษาด้วยการคุณหมอบอกว่าให้เลือกว่าจะผ่าตัดหรือว่าไม่ผ่าตัด
ค่ะ
ด้วยความที่อายุเรายังน้อย
อ่า
อ่ามันอาจจะซ่อมแซมตัวเองได้แล้วแต่ว่าเราจะต้องสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะไม่ผ่าเพราะเป็นคนกลัวเข็ม
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เลยไม่ไม่ได้ผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรักษาด้วยการ สร้างกล้ามเนื้อเพื่อไปประคองในส่วนที่บาดเจ็บ
ค่ะ
แต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือ ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้เยอะๆอะค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าเป็น ค่ะ
เข่าก็จะบวม
อ๋อ
หรือเมื่อไหร่ที่เราสร้างกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอค่ะ เราก็จะ เหมือนกับ ข้างเนี้ยก็จะลงน้ำหนักไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ยังมาเรื้อรังจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าก็อาศัยประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวแล้วก็อาศัยการที่เดี๋ยวนี้ค่ะระบบการดูแลรักษากายภาพบำบัด รวมถึงคุณหมอประจำทีมอะค่ะจะมีของวอลเลย์บอลเราจะมีแพทย์ที่เป็น แพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้ออะไรเงี้ยดูแลอยู่
ค่ะ อ่าเรียกว่าติดตามไปทุกทุกการแข่งขัน
ใช่ใช่ค่ะก็คือคุณหมอก็จะช่วยบอกว่าถ้ายังอยากจะเล่นได้ต้องทำกล้ามเนื้อแบบไหนต้อง
ค่ะ
ช่วงไหนที่มันอักเสบมากต้องพักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยก็เลยสามารถที่จะแบบ เล่นกีฬาไปด้วยแล้วก็ดูแลการบาดเจ็บตัวเองไปด้วยได้ค่ะ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็มีการดูแลที่ถูกวิธีแล้วเพราะมีคุณหมอแบบประจำทีมเลยอ่าที่ค่ะอ่ะแล้วอย่างนี้พี่กิฟต์มีการเตรียมตัวหรือการดูแลตัวเองอย่างไรคะเพื่อการป้องกันการบาดเจ็บในอนาคตจากการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ จากที่ประสบการณ์ ของตัวเองอะค่ะเคยบาดเจ็บแล้วก็ปล่อยให้ให้ให้มันเป็นเรื้อรังแล้วเรามาถึงในจุดที่ทุกวันนี้ค่ะขายังเหยียดเหยียดตรงสุดไม่ได้ก็จะเป็นคนที่ยืนแล้วขางอตลอดเวลาใช่ค่ะเพราะว่าเกิดจากการที่เรา
อ๋อ
เราเจ็บแล้วเราไม่ได้รักษาทันทีแล้วเราก็ปล่อยให้มันเป็นแบบเหมือนมีผังผืดไปยึดแล้วอะค่ะ ทุกวันนี้ไปไปดัด ไปดัดจากแผนกกายภาพเงี้ยก็ไม่ได้แล้วเพราะมันมันล็อกแล้วค่ะ
อ๋อมันยืดไม่สุด
พอเราดัดตอนเนี้ยมันไม่ได้เหยียดไม่สุดแล้ว
อ่า
ก็เลย ค่อนข้างที่จะแบบระมัดระวังในเรื่องของการบาดเจ็บมาก เมื่อไหร่ที่จะต้องไปแข่งขันในแมตช์ที่มันสำคัญมากๆอะค่ะ กิฟก็จะมีการเข้าตรวจ ร่างกายทั้งหมดก่อน ตรวจกล้ามเนื้อทั้งหมดว่ามีจุดไหนที่เราบาดเจ็บซีเรียส กล้ามเนื้อส่วนไหนที่เรา วีคไป หมายถึงว่าไม่แข็งแรงพอค่ะ ทุกวันนี้มันจะมีเครื่องนะคะ เครื่อง ประมวลกล้ามเนื้อเราได้หมดเลยก็คือขึ้นไปยืนแล้วเราก็จับไว้
อ่า
มันก็จะอ่านหมดเลยว่า
ค่ะ
กล้ามเนื้อส่วนไหนของเรามีเท่าไหร่ เอาวันนี้เห็นบอกมีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมีมีมีตรวจด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนั้นครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ข้างหลัง
เราจะสามารถเช็คได้หมดเลยค่ะว่า กล้ามเนื้อส่วนไหนของเราแข็งแรงเท่าไหร่ ตรงไหนมีไขมันเกิน
โอ้
ตรงไหนมีกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แต่กิฟก็จะโฟกัสที่จุดที่เราบาดเจ็บมาก่อน
ค่ะ
อย่างเช่นเข่า
ค่ะ
เราบาดเจ็บที่เข่าเราก็จะดูกล้ามเนื้ออ่าข้างหน้ากล้ามเนื้อแฮมสตริงตัวที่จะช่วยประคองเข่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอที่จะไปแข่งขันหรือยัง
อ่าความแข็งแรง
ถ้ายังไม่พอกิฟก็จะทำทำเพิ่ม
ค่ะ
ถ้ามันโอเคแล้วเราก็จะไปแข่งแบบสบายใจว่าอ่ะเราเตรียมมาพร้อมแล้ว ก็คือจะมาตรวจเช็คกับทาง โรงพยาบาล แล้วก็จะตรวจเช็คกับคุณหมอ orthopedic ด้วย คุณหมอก็จะมีการให้งอเข่าเหยียดเข่าคือเหมือนเช็คให้เราอีกรอบนึงว่า
ค่ะ
อ่ะแล้วก็เซ็นให้เราว่าอ่ะคุณพร้อมที่จะแข่งขันใช่
พร้อมแล้วอืมค่ะโอ้ยอย่างนี้อยากให้พี่กิฟต์เลยค่ะฝากถึงน้องๆทางบ้านหน่อยค่ะที่แบบว่าอยากจะเป็นนักกีฬาติดทีมชาติแบบเนี้ยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ อยากฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ ก็จริงๆแล้วต้องมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าถ้าเราอยากจะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็จะต้องอดทนขยันแล้วก็ทุ่มเทในสิ่งที่เรารักให้ ให้เต็มที่ที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าเด็กๆน้องๆเยาวชนก็คือผู้ปกครองก็กิ๊บอยากฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ เห็นในแววของน้องๆถ้าลูกหลานของท่านนะคะอยากจะมาในเส้นทางของนักกีฬานะคะ การมาเป็นนักกีฬามันยากแล้วแต่การเป็นนักกีฬาแล้วจะอยู่ได้ยาวนานเนี่ยมันยากกว่า
ค่ะ
สิ่งที่จะปูพื้นฐานได้เลยตั้งแต่กิ๊บประสบการณ์ของกิ๊บเองเลยนะคะ เด็กชุดปัจจุบันเนี้ยเขาจะเล่นกีฬาได้ดีกว่าชุดพวกกิ๊บเพราะว่าทุกวันเนี้ยวิทยาศาสตร์การกีฬาการสร้างกล้ามเนื้อการดูแลน้องๆเนี่ยมันพัฒนามากแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าลูกหลานของเราเนี่ยจะมาในเส้นทางกีฬานะคะพาไปพบแพทย์เลย
ค่ะ
พาไปพบคุณหมอ
อ่า
วินิจฉัยร่างกายกล้ามเนื้อตรวจความแข็งแรงของเขา
ค่ะ
ถ้าเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอะค่ะเขาจะไปในเส้นทางของกีฬาได้ดีมากๆแล้วก็ทุกๆการออกกำลังกายนะคะก็อย่าอย่าลืมใส่ใจในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรมันการเล่นกีฬามันจะมีแม็กซิมัม
ค่ะ
ไม่ควรที่จะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาโอเวอร์
ค่ะ
กิฟเคยเห็นพ่อแม่บางคนอยากให้ลูกเล่นกีฬา
อ่า ค่ะ
บังคับให้วิ่งอยู่นั่นแหละวิ่ง
ทุกวันทุกวันทุกวันอ่า
ใช่ค่ะเมื่อไหร่ที่เรา ร่างกายเรากล้ามเนื้อเรา overuse อะค่ะ
ค่ะ
คือใช้มันมากเกินไปมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างต้องอยู่บนความพอดีและทุกอย่างต้องผ่าน
ค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่ชำนาญการดีกว่า ก็อยากให้ทุกคนเล่นกีฬาออกกำลังกายไปพร้อมกับการหาความรู้ที่ถูกต้องด้วยค่ะ
โหฝากไปถึงผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่กิฟต์มากเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลตัวเองของนักกีฬาทีมชาตินะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอทุกท่านด้วยนะคะ